โอ้ปากไม่ล่ะ เดิมเดิมหมดเลย ซอกแซกเดิม สเกิร์ตมีต้องเก็บสีทั้งหน้าทั้งหลัง ฝากระโปรงเดิม เดิมหมดนะ สีบางๆอยู่เลย ภายในก็สวย โอเคอยู่นะกันนี้ ปีศูนย์หกแปลงหน้าเป็นสมาร์ท เบาะ เบาะรอยเก็บมาใหม่ รอยเก็บมาใหม่นานแล้ว ห้องเครื่องอะไรก็ไม่นั่นเดิมทั้งลำเลยนะ ยางก็พอได้ ขาหน้าเดิม ขาหน้าเดิม ซุ้มเดิม น็อต ฝากระโปรงก็เดิม ทั้งหมด มีเป็นนี่ เนี่ยตัว ตัวนั้นนะ ต้องเก็บสเกิร์ตตัวล่าง เดิม ไม่เก็บสักบาน เดิมเดิมเลย เคยเก็บมาบางๆมา ตอนนี้แทบจะไม่ต้องเก็บเลยใช้งานได้เลย แอร์ไม่ราว